สวัสดีเจ้า หลังจากวันนั้นตี้แม่แอนนี่ชวนแซ่บปาไปเก็บผักรอบบ้านรอบจองแล้วนะเจ้า แม่แอนนี่ก็ได้ซื้อเห็ดมา เพราะว่าอยากกิ๋นแก๋งเห็ดนะเจ้า ใส่ผักเอาเยาะแอะแยะ ตั้งน้ำไว้ก่อน เอาน้ำพริกมาต๋ำเจ้า เหมือนเดิมเจ้า พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ อันนี้กะจะไคร้นะเจ้า ตั้งน้ำจงลงไปเลย อันนี้ต๋ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เติมกะปินะเจ้าเนาะ หลังจากตี้เฮาจง อ่า จะไคร้ลงไปในน้ำแล้ว พอเดือดแล้ว เฮาก็เอา อ่า น้ำพริกของเฮาตี้เฮาต๋ำนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ผงนางฟ้าตราแม่ใหญ่ชูเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ เอาเห็ดใส่ลงไปก่อนนะเจ้า เห็ดมันสุกยากก็ใส่ลงไปก่อน หื้อมันเดือดแล้ว เดือดได้ตี้แล้วนะเจ้า เฮาก็เอาผักของเฮาใส่ลงไปเลย ผักอะเยาะแอะแยะ ผักละ ผักเสี้ยว ผักยอด อ่า สลิดนะเจ้า ยอดสลิด ยอดย่านางตี้เฮาไปเก็บกั๋นรอบบ้านวันนั้นนะเจ้าเนาะ เอามาใส่ลงไปเลยเจ้า วันนี้บ่ได้ใส่ดอกกาดเน่อ เนื่องจากว่าอยากกิ๋นแก๋งผักใส่เห็ดนะเจ้า ผักอะเยาะแอะแยะจะเนี่ย ใส่ลงไป กำนั้นก็เต็กเต็กเต็กลงไปนะเจ้า รอหื้อมันเดือดได้ตี้ก่อน แล้วก็ค่อยก๋นนะเจ้าเนาะ เต็กลงไปก่อน คงความสดไว้สักครู่นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคนค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ ไปกินข้าวด้วยกันเลยจ้า